เปิดชะตากรรมของโอฟิเลียที่เป็นเหมือนเงาสะท้อนของ Wednesday โอฟีเลียฟรัมนะครับเวอร์ชันดังเดิมของชาวอดัมซึ่งในเวอร์ชันนั้นนะครับโอฟิเลียนะครับคือสาวน้อยร่าเริงครับที่บุคลิกตรงข้ามกับพี่สาวนะครับอย่างมอร์ทิเซียแบบคนละขั้วเลยครับแต่ในซีรีส์นะครับ Wednesday Season สองนี้นะครับมอร์ทิเซียนะครับมักจะพูดถึงโอฟิเลียอยู่บ่อยๆและเรื่องราวของเธอนะครับก็เป็นปมหลักครับที่ทำให้มอร์ทิเซียนะครับเป็นห่วง Wednesday สุดๆโดยมอร์ทิเซียนะครับเล่าว่าโอฟิเลียนะครับเป็น Raven ครับหรือผู้มีพลังจิตเหมือน Wednesday เลยครับแต่เธอนะครับใช้พลังมากเกินไปจนอาการเนี่ยแย่ลงถึงขั้นน้ำตาไหลเป็นสีดำคือเหมือน Wednesday ในตอนนี้เลยครับซึ่งมันนะครับเป็นสัญญาณนะครับที่บอกว่าเธอนะครับเริ่มไม่โอเคแล้วครับเมื่อโอฟิเลียนะครับอาการหนักขึ้นเฮสเตอร์ฟัมหรือยายของ Wednesday นะครับจึงส่งเธอนะครับไปที่โรงพยาบาลจิตเวชวิลโลฮิลแต่หลังจากนั้นไม่นานครับเธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทุกคนนะครับเลยคิดว่าเธอนะครับเสียชีวิตไปแล้วเรื่องราวสุดเศร้าของน้องสาวนี้นะครับคือเหตุผลหลักนะครับที่ทำให้มอร์ทิเซียนะครับไม่อยากให้ Wednesday นะครับต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมแบบเดียวกันฮะเธอนะครับจึงพยายามปกป้องลูกสาวอย่างเต็มที่อย่างที่เราได้เห็นกันในซีซั่นนี้นั่นเองครับใครเป็นสายทำงานที่ชอบนั่งท่าเดิมๆซ้ำๆระวังปวดหลังไม่รู้ตัวแก้ได้ด้วยการเปลี่ยนท่านั่งด้วยบีเวลที่วางเท้าเพื่อสุขภาพช่วยให้เรานั่งทำงานแบบไม่เบื่ออีกต่อไปด้วยการวางเท้าสองข้างแบบอิสระกระดกเท้าขึ้นลงแถมแยกซ้ายขวาลองใช้แล้วนะครับสบายขึ้นเยอะลดอาการปวดเมื่อยสะสมและทำงานได้สบายตลอดทั้งวันมองหาตัวช่วยดีๆกดที่ตะกร้าได้เลย
ลาโลภดูทุกเรื่อง